หลอดอันนี้พอให้ยังนีเปนปองน้อยหน่อย,อยมันหกมาแด่พดมนแม่นว่ะโอ้คักค่ะค่ะเดี๋ยวนยี้นก็มีโกนมตัวนี้ก็มันเป็นปองเป็นปองเป็นปองเป็นทำลึกเซี C. เีนเลยสิมองมนะองเรานะอตาเรา้องให้ดงหน้าให้เปิดร้านในะ้หดสวัสดีพี่น้องทุกคนสวัสบบดีเอฟซีทุก่านเนาะ พ่อแม่พี่น้องอีฟซีอันนี้ก็ยังอยู่ป่าคือเก่าพี่นออ้องเอ้ยก็ยังไปหาถ้ำเนาะ no. ถ้ำเป็นถ้ำหาเมนหาห้อนเนาะแต่ตอนนี้ก็ยังอยู่ป่าแล้วก็สีกินข้าวแล้วก็สีเพิ่นไปเบื้องยึดเทิงนี่เนาะเพิ่นเบิ้งแล้วกินนี่แต่ว่าเพิ่นว่าบ่เห็นเนาะแต่ก็สีเบิ้งตืมเนาะพี่น้องเอ้ยนี่เพิ่นดังไฟเ no. นาะดังไฟเพิ่นสี พิ่นหิวข้าวแล้วหิวข้าวเพิ่นสิจีกระปูบ่มีหยังกินเนาะเอากระปูมากินบ่มีหยังกินเนาะมีแต่ตกะปูโอ้หอยอีหยังนี่พี่น้อง FC เบิ่งไปเบิ่งก่อนปหอยตัวใหญ่แท้แต่ว่าน่าจะแม่นหอยเก่าเบิ่งสิปินกล้องหน้าให้เบิ่งก่อน อตอนนี้ก็อยู่ถ้ำคึอเก่าเห็นบ่เสียลเ้ยเสียงแคลน้ลยกหนางเคลเลยเนี่ยคลตายเกาต่ายเย,ย,ย,ยน่เนี่แข็งเลย นู่นเหรอตะยานนะนี่ก็หนาเนี่ยเป็นทางมุดเนี่ยพี่น้องเอฟซีแต่ว่าเป็นทางเก่าเบึงเขาสิเขาเบึงในถ้ำตัวนี้ดูนี <Hollywood. S 2> ่ไปโคมีเรื่องจีนี่บนจุดสังเกตนี่สิเขาใดเลยบ่ Nè mình muốn lấy này. Ta hôm nay nó. Theo... nó, cái cái đâu ừ nó để... này này? nay nó. Ta nó. Ta hôm nay Ta Ta hôm nay nó. Ta hôm nay nó. Ta hôm nay Này Ta hôm nay này Ta đây nay nó. Ta hôm này nó. Ta này nay nó. Ta

่ันเฮมเมเฮิมเท่อ,องจืะบัสีเขาบังเัอันเฮ้ยปองก็เกิดเชยเออ่ะตัวนี้ก็มันเป็นปองเป็นปองเป็นปองเป็นทำลึกเอ็นี <laughs> เริ่มพผงเลยอ่ะ តើម៉ៃហោន <um ៅណាដលืมមិននៅទេកាម៉ាកា ແລະນະນະຫໍາຕະມານະບໍ່ບໍ່ນ່າລືມອັນນັ້ນອັນເບືອນກໍໄດ້ເອີດນະຮາອ່ານາຍເລດຽວຕະມາຢູ່ນະເດີ້ມານະລືມກໍໄດ້ເອີດອ່າຕາທາງເ퇴ລີຢູ່ຫຼາຈຸມປົກອັນລີນະສັດຈິຫອມປົກໄດ້ເດັກຄົນມຸດນະ Til krav ikke sen này mấy bao nhiêu này không? Ừ. gì hết. Ừ.

เยามมพงอเยอะปสกายมันไสียหตมเสียรอ้อนอะไรให้ยังนีมันเกาน้อยนมันกมาเดุนีมแ่นวะโอ้คักเลยเยนี้นนก็มีโกนโ<อ>มินทำไปไปต่อซึอ่งนี้ นี่แหละมันแป้นหนสบายเสียงห้อเบื่อหน่อยหนเหนเสียงมันแค่ะน้ากัดปองน่อยนะหนาปองหน่งก็เล่สกาย Mình oh, hào như này nó, ướt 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 nó Oh khắc khắc khắc, ếp ấy <laughs> Nó đang vươn mới Một kháu nhín ngầu Bảo vậy nó Nơi, bọn nơi, chọn nơi, theo Nơi, nơi Nè มันขึ้นอยู่น,นี่มองโอ้เออกานเข่าเนี่ยยิงเงาเลยนี่เนาะโอ้ไปคือว่ามีอะไรทำตัวนี้นนเนาะพี่ยังอับซีเห็นมันมันหองเนาะคืนคืนคืนคืดเนาะไปจตพอได้ยินกินเสียงกวนตกะเดินไปเนอะคือซีเมนฮากะมาเนาะ nên chúng tôi à? đã nhìn gần măng kinh này, khâu tổ bón sừng cúc mai nhảy này, được được, nhìn vào bên ướt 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 này, <laughs> เมืองพงยังไงฮะจึงมันมุดตคอน้องเอฟซีไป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 นี่มันอยู่มันอยู่เบื้องธงนี่มันอยู่เบื้องดุ่มซีเมนมันได้ยินเฮาเลยมันหอมแต่มาทำาหมกว้างเลยพี่น้องเอ้ยโอ้โหทุนรับเฮกตาหนึ่งเฮกต้าปลายเลยโดนหรอ chút bạc thầm như này Như thương này Đây này Đỡ, đỡ Mình đỡ, xong đấy Ở xã hội mình xong hình hồ quá nè Rình đỡ nó đẹp thế nào chưa kia chưa chưa này chưa chưa này chưa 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 ในเกร็กองเกลอืมแล้วก่อนขึ้นไปเกร็กอันพอดูสิเขาได้อยู่พ่เนี่ยพี่น้ององโอ้โหเธอในการณาเป็นทางมึงเลย เพียงนาดีนะบางคนที่บางคนดังจนเสีวเนนยวบางคนดูนดินเถอะปะป๊าน้องเอ้ยถ้าใส่มองมันจะเป็นทางนี้แล้วเห็นเลย,ยนะั่นะหอนมันจะออกเนาะพี่น้อง

อันนี้แมนอยู่ถึงถึงหลังหลังถ้รนี่ยอยู่ถึงหลังเนาะมันสิมีอยู่ต้นไม้จากไม้ยังบุหูือกันไม้พุ่งประมาณนี้แหละตอนนั้นแมนมันสินเป็นผู้แล้วก็เท้ามีตัวบังอยู่พุ่นมันสิเป็นลุบลุบสูงตอนนี้เราอยู่ที่ประมาณคร่งกลางเนาะกลางของผู้ ไปซอกเบิ้งเบิ้องหอนเนาะแต่ว่าในทาตัวนี้มันก็มีหอนแหละได้ยินมันหองเนาะอึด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 เนาะน่องอยู่ไหนเพื่อนมีแล้ววันนี้เฮาสิไปซอกเบื้องทาตัวหม่อีกว่ามีมีหอนหรือบอ่เนาะตัวนี้ตัดสิลเนี่ยแทนเนาะ Ran ra nó vãi nắng sức hết Nó vãi nó là bọn hết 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 này hết hết ừ. à hết hết cao này nó, hết cái hết hết này hết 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 โอ้บ่วงเนาะนี่เข็มเก่านี่โอ้2ปีปลาย3ปียังเนาะ2กระเพยังซ้เนาะเฮปลาตัวยังซ้ดนี่กระป๋องเบียร์ยังซ้เบียร์นี่บ่แม่นกระป๋องเบียร์ยังดอกบ่แม่นดื่มเนาะแต่ว่ากระป๋องเบียร์นี่ก็เก็บมาแต่ทางแล้วเฮ็ดเฮ็ดหมอหมอต้มน้ําต้มน้ํากินกาแฟเนาะนี่ก็เป็นเขมเก่านงไฟแล้วก็ หนึ่งเข่าวันเปนครอยู่อะไรวันก็มันยังเอื่กวะก็ตกบ่วันเัาใส่อาหารกันกินนั่นเด้กินไม่ไม่ก็ตกต่ออีบวงไปเก็บมาบวงก่อนบันเป็นบวงพี่หรอกนี่บวงเขาเองลืมลืมแต่หึ่งแล้วสองสามปีแล้วพี่น้องเอ็มซีทางนี้ก่อนหน่อยหนึ่ง hết thảo anh nhỉ không gần này hãy anh theo này em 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 hòn anh em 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 à đây này em em là em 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 em

ียงสิหาเสียงทางนั้นน่ะเสียงโดนปอกบ่มีแล้วเนาะแต่ว่าเฮาสิไปเบิ่งต่ออีกยังประมาณอยู่2หรือ3บอนแล้วก็สิได้โค้งกลับบ้านเลยแต่เฮาก็บ เอาไปประมาณครึ่งเนาะครึ่งคองผู้เนาะแล้วพอสิขึ้นขึ้นเท่งอีกเนาะเกี่ยวไปพุ่นแลวก็สิขึ้นเนาะขึ้นเลยทเมื่อเลยี่ก็ตอนหน้าปากถ้ำเนาะพี่เนาะสี่ก็จะได้ออกจากถ้ำตัวนี้แล้วสไปต่อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบสำเนาในถ้ำเนี่ยติดตามต่อไป